โดยเฉพาะของกรมประมงนะครับในพื้นที่นะครับได้ระดมเจ้าที่ลงลงให้ให้การช่วยเหลือนะครับ โดยเช่นการนำเรือตรวจเข้ามาในพื้นที่เพื่อที่จะขนย้ายคนออกจากพื้นที่น้ำท่วมหรือว่าช่วยเสบียงทั้งเครื่องอุปโภคและบริโภคไปแจกจ่ายให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่น้ำน้ำท่วมนะครับเพื่อที่จะบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมถึงจัดเจ้าที่ลงไปรับฟังปัญหาแล้วก็ตรวจเยี่ยมสำรวจความเสียหายนะครับวันนี้ก็ วันนี้ที่นครปฐมนะครับเราก็ท่านอธิบดีกรมประมงนะครับท่านเฉลิมชัยสุวรรณรักษ์ก็ได้สั่งการให้ผู้ตรวจนะครับ พร้อมด้วยชุดทีมงานเนี่ยก็ลงไปช่วยเหลือในลักษณะดังกล่าวนะครับในพื้นที่น้ำท่วมนะครับเพื่อบรรเทาเนี่ย ซึ่งอย่างเช่นที่อำเภอบางเลนอำเภอกำแพงแสนนะครับซึ่งตรงตรงบริเวณนี้นะครับณปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นแหล่งที่ทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจนะครับได้ได้รับความเดือดร้อนกันไปทั่วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งวันนี้ของทางผู้ตรวจราชการของกรมของประมงก็ได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นแล้วนะครับ
ค่ะคือบางคนพอเห็นภาพว่าเอาละในส่วนของการเลี้ยง สัตว์น้ำเนี่ยนะคะมันพอน้ำท่วมมามันก็น่าจะไหลไปหมดเลยไหมเราเรามีการไปสำรวจหรือยังคะว่าตกลงเสียหายมากน้อยขนาดไหนอะคะ
คือคือจากสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย การสำรวจความเสียหายด้านการประมงนะครับถ้าให้เป็นข้อเท็จจริงที่ มีตัวเลขตามข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องเป็นระยะ การดำเนินการขนาดที่ที่หลังหลังช่วยเหลือหลังน้ำลดแล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราช่วยเหลือเฉพาะหน้ากันก่อนนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ
อืม
บรรเทาความเดือดร้อน เบื้องต้นกันไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งสัตว์น้ำประเภทพวกนี้เนี่ยก็จะมีมูลค่าทางเศรษฐกิจค่อนข้างจะสูงนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ทางราชการเองเนี่ยก็ สามารถที่จะ ให้วงเงินช่วยเหลือเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเนี่ยก็ตอนนี้ก็เกือบสองร้อยล้านแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณถ้าเราคำนวณไว้ก็จากผู้ที่ได้รับความกระทบได้รับผลกระทบกับพื้นที่เนี่ยก็ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบหกล้านนะครับซึ่งตัวเลขตรงนี้นี่ก็อาจจะมีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงซึ่ง เราคงจะต้องมีการเร่งสำรวจ ข้อเท็จจริงอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าจะสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายแล้วก็จะ ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการคลังซึ่งมันก็จะมีหลักเกณฑ์มี
อืม
เงื่อนไข ที่เราจะต้องตรวจสอบโดยละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นข้อมูลตัวเลขเบื้องต้นเท่านั้นเองครับ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอพอหลังน้ำลดเรามีแผนฟื้นฟูยังไงบ้างคะ ที่พอจะอธิบายให้เห็นเป็นภาพช่วยเหลือเกษตรกรนะคะ
ครับในในส่วนของการช่วยเหลือหลังน้ำลดเนี่ยก็ประการแรกก็คือว่าทางจังหวัดเองนะครับซึ่งจะมี ผู้อำนวยการศูนย์ช่วยเหลือก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะสั่งการให้ทุกหน่วยนะครับ ได้เร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายของเกษตรกรผู้ประสบภัยนะครับพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับว่าด้วยที่ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยกรณีฉุกเฉินพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง ในส่วนของประมงเองเนี่ยก็จะดำเนินเร่งดำเนินการในการสำรวจนะครับซึ่งตอนนี้ในส่วนของส่วนกลางเองเราก็ได้มีการปรับปรุง ระบบ มีการปรับปรุงระบบการคีย์ข้อมูลนะครับเพื่อที่จะให้เจ้าที่ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับความสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะ ให้การให้การช่วยเหลือ ผู้ประสบภัยเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วนะครับคือเราจะปรับปรุงระบบเนี่ยให้ ทั้งตั้งแต่รายหมู่บ้านรายตำบลรายอำเภอนะครับเพื่อที่จะให้มีความถูกต้องและก็รวดเร็วและก็มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับส่วน ในเรื่องของโครงการที่เป็น ลักษณะการฟื้นฟูช่วยเหลือและก็ เกษตรกรในพื้นที่ผู้ประสบภัยนะครับ ที่ ซึ่ง เราเราเรามีนโยบายมีแผนที่จะ ช่วยเหลือ เกษตรกรนะครับ ที่เกิดภัยมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบว่าพื้นที่ทางการการการเกษตรเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ กำหนดที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูเกษตรกรให้สามารถ ดำรงชีพ